ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด รองจากดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเรา และดาวพฤหัสบดียังมีฉายาอีกสี่ฉายา ยกตัวอย่างมาหนึ่งฉายา เช่น ผู้พิทักษ์โลก ด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีมีแรงดึงดูดมาก จึงดึงดูดและทำลายดาวหางและดาวเคราะห์น้อยจากโลก จึงได้ฉายานั้นมา และยังมีดาวบริวารอีกหลายดวง แต่มีแค่สี่ชื่อที่เด่นที่สุดคือ ดาวดวงกาลิเลโอ กาลิเล